สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับยังเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทาง ชั้นเรียนเลขพยากรณ์หรือว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์แล้วนะครับผมสวัสดีเช้าวันพฤหัสที่4นะครับเช้าวันพฤหัสที่4กรกฎาคม 2567 นะครับผม ก็กลุ่มเลขวันนี้เป็นกลุ่มเลขที่ขอมาทางช่อง YouTube นานมากแล้วครับแล้วก็เป็นเลขกลุ่มที่ ผมเคยพูดไว้นานแล้วว่า ถ้าเลขตองเนี่ยครูเอกไม่ทำนะครูจะไม่ทำเลยนะเลขตองเนี่ยก็คือเพราะว่าเราสามารถกลับไปที่เลขคู่หรือเลขเดี่ยวก็ได้มันจะดูง่ายกว่าเพราะว่า เลขคู่หรืออะไรพวกเนี้ย เลขคู่เลขเดี่ยวมันก็ขยายความเลขตองได้อยู่แล้วผมเคยพูดไว้นานแล้วนะคือถ้าในชั้นเรียนเนี่ยจะเข้าใจดีแต่ถ้าเป็นทาง channel YouTube หรือทางเพจเนี่ยบางทีท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมถึงไม่ทำที่ไม่ทำเพราะว่ามันสามารถไปดูอย่างอื่นได้นะครับแต่ว่า พอมาถึงกลุ่มเลข4ตัวเนี่ยครูเอกบอกว่าขอได้ทุกเลขสลับตำแหน่งอะไรก็ได้เพราะจะได้รีวิวกันแบบจะได้เห็นตำแหน่งด้วยมันจะได้ดูขยายความนะครับซึ่ง ก็มาจนได้ <laughs> เลขตองบางทีโฟก็มีนะในเลขตองวันนี้มาเลยก็เป็น9111นะ9111ครูเอกตั้งชื่อไว้ว่า นะครับกลุ่มเลขแน่วแน่แตกต่าง จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผม ก่อนอื่นเราก็พูดถึงที่มาที่ไปของเลขคู่กลุ่มนี้กันก่อนนะครับก็มีประกอบด้วยเลขคู่แค่2นะเพราะว่ามีเลขซ้ำก็คือ11หรือว่า11นั่นเองนะครับ11จะบอกว่า11นั่นเองไม่ได้เพราะว่า11แล้วกัน เพราะอ่านสำหรับคุยการอ่านรหัสคืออ่านเลขเดียวๆมันจะอยู่คู่อะไรก็ช่าง ยังไงก็ต้องอ่านเลขเดียวๆไว้ก่อนนะครับก็คือ11และ1991นะครับเลขคู่นี้สามารถกลับไปชมรีวิวเลขคู่ได้ก็คือ1991แล้วก็11เคยทำไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะชมเลข3ตัวก็มี911119นะครับ อีกเลข3ตัวอีกแค่กลุ่มเดียวอีกกลุ่มนึงจะไม่พูดเลขตองไม่พูดเมื่อกี้พูดบอกไปแล้วนะครับผมอ่ะเรามาชมรีวิวว่าไอ้แน่วแน่อย่างแตกต่างมันเป็นอย่างไรนะครับผม พอบอกว่าคำว่าแน่วแน่แตกต่างก็คือการตัดสินใจของเขานะครับก็ขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนแล้วกันนะครับ4ตัวท้ายครับคนลงท้ายเลข1ครับตัวตนเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงจิตใจกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นแน่วแน่นี่แหละอันนี้มาจากตรงนี้เลยนะครับจิตใจเนี่ยประมาณนี้เลยแต่ข้อด้อยคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เชื่อมั่นชนิดที่แบบว่าไม่ฟังใคร ไม่ฟังใครเลย มียังไงก็อย่างนั้นน่ะ นึกภาพออกใช่ไหมคือยังไงก็อย่างนั้นน่ะไม่มีแบบ สมมุติ เขากินก๋วยเตี๋ยวมาตลอดชอบกินก๋วยเตี๋ยวไงมีความชอบในก๋วยเตี๋ยวต่อให้คุณเอาข้าวอะไรมาวางเขาไม่กินเขาจะกินก๋วยเตี๋ยว ไม่กินจะกินก๋วยเตี๋ยวนี่นึกภาพออกใช่ไหมคือต่อให้มีข้าวแบบอร่อยมากๆเลยเนี่ยเขาก็จะไม่กิน จะเป็นคนประมาณนี้เลยอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับก็คือจะไม่กินเลย เสียไม่ได้ก็จะไม่กินก็ไม่กินคือ จะไม่แตะต้องอ่ะประมาณนั้นจะเป็นคนประมาณนี้เลยอะไรไม่ชอบคือไม่เอา เป็นคน 50-50 เลยนะคำศัพท์ผมคือ 50-50 ก็คือ ไม่ชอบคือไม่เอา ไม่เปลี่ยนใจทีหลังด้วย จะเป็นคนอย่างนี้เลย แน่วแน่สุดๆในสิ่งที่อ่ะฉันเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นแบบนี้อันนี้คือข้อด้อยนะหัวแข็งระดับต้นๆเนี่ยติด1 ใน 3 1 ใน 4เลยล่ะนะครับสำหรับเลขหัวแข็งนะ อีกอย่างก็คือเป็นธาตุไฟด้วยแต่ว่าคำว่าธาตุไฟของเขาจะไม่ใช่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากมายแต่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่า คือถ้าไม่ได้ก็คือไม่เอา ถ้าได้ต้องได้ ถ้าเลือกแล้วจะทำต้องทำ แต่ถ้าไม่ทำก็คือถ้ามองแล้วว่าเป้าหมายมันเป็นไปไม่ได้เขาจะไม่ทำเลย ดีกว่าที่จะไปนั่งเลือกว่าจะทำหรือไม่ทำดีไหมเขาจะแบบทำแล้วมันต้องสุดถ้าไม่ทำคือไม่ทำเลยจบประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีงานอะไรที่เขารับปากแล้วแล้วคนคนนี้อยากจะทำแล้วเนี่ยเราถ้าเป็นเลขหนึ่งท้ายเนี่ยนั่นคือเขาทำได้แต่ถ้า เขาไม่ได้รับปากหรือไม่ได้สนใจไม่ได้ติดตามนั่นคือคุณการันตีเลยว่าไม่มีทางคนนี้ไม่เอาด้วยแน่นอนนะครับ ซึ่งไอ้ตรงจุดอ่อนตรงนี้มันก็เป็นข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ถ้าเกิดว่าศัตรูหรือคนที่รู้จักคุณเขารู้ว่าคุณเป็นยังไง เขาจะหาวิธีทางที่คุณไม่ชอบนั่นแหละมาเอาชนะคุณเพื่อจะให้คุณแบบ ไม่ขัดขวางเขาอะไรพวกนี้ แต่เขาก็จะพยายามเลี่ยงสิ่งที่คุณแบบถนัดเนี่ยนึกออกใช่ไหมเขาจะเอาสิ่งที่คุณไม่ถนัดทำให้คุณแบบ มันคือสู้ไม่ได้อะประมาณนั้นอะคือถ้าเขาจับทางคุณถูกนะคือจบแต่ถ้าคุณชอบหรือมุ่งมั่นในอะไรแล้วถ้าได้แข่งกับอะไรคุณไม่ยอมแน่ๆคือคุณสู้ตัวจนฝาในสายของตัวเองอะนะครับแต่ถ้าเป็นอะไรที่มันไม่ใช่สายตัวเองต้องระวังนิดนึงนะครับอ่ะโอเคนี่คือเลขหนึ่งท้ายตัวตนตำแหน่งต่อมาก็ยังเป็นเลขหนึ่งอีกนะครับ แนวคิดเป็นคนพอคิดว่าจะเอาอะไรแล้วเขาจะพุ่งไปเลย จะเด็ดขาดมากทำนี่คือทำนี่ เสร็จคือเสร็จได้คือได้ แนวคิดแบบพุ่งทะยานอย่างเดียวเลยทำเหมือนแบบถ้าได้เข้าพิษแล้วเนี่ยมันต้องได้ออก ถ้าได้ลงแข่งมันต้องได้แข่งอะไรประมาณนี้จะไม่ยอม อะไรทั้งนั้นนะครับแถมวิธีการถ่ายทอดก็เป็นเลขหนึ่งด้วยคือชัดเจนตรงไปตรงมาเสียเวลาน้อยมากเพราะฉะนั้นกลุ่มเลขนี้ตองหนึ่งถึงที่อยู่แถวท้ายนะ คนเลขเนี้ย ตัดสินใจเร็วมาก ปุ๊บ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 ไปเลย ตัดสินใจเร็วมาก ทำให้มันก็อาจจะทำให้เกิดข้อด้อยตรงที่ว่าอ่ะถ้าสมมติคุณอยากจะทำก็ตามอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เช็คดีๆไม่เช็คกำลังตัวเองดีๆว่าโอเคมันจะได้มากน้อยแค่ไหนไม่รู้แต่รู้ว่าชอบและอยากทำอ่ะคุณไปเลยปุ๊บทันทีทันใดเนี่ย คือเหมือนคุณเป็นคนแบบ ไม่สนอุปสรรคอ่ะ ไม่สนอุปสรรคถ้าเกิดว่าเจอถ้าเกิดแบบ ก็คือเหมือนยอมแลกอ่ะ เหมือนนักรบอ่ะตายยอมตายในสนามรบอะไรประมาณเนี้ยคุณนึกออกใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นแบบมันอาจจะสูญเสียโดยใช่เหตุ จากความที่เราอยากจะทำมากๆจนแบบไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลยอะไรพวกเนี้ยนะครับเปลี่ยนแปลงก็ยากมากๆปุ๊บ อยากทำก็ทำเลยปุ๊บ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 ทุกอย่างตองหนึ่งเนี่ย จะหนักตรงนี้ นะครับแต่ถ้าพูดถึงใจนะใจแบบถ้าใครแบบทำอะไรด้วยใจแล้วแบบ มันต้องไปอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ผมทำโอ้โหกล้าแกร่งมาเลยชายชาติทหาร เป็นเลขของชายชาตรีเลยอะไรเงี้ยโอเคได้ใจแล้วก็ไปเลย <laughs> นะครับจัดไปมันก็เป็นเด่นในด้อยด้อยในเด่นอ่ะแล้วแต่คุณชอบนะครับคุณยอมรับสไตล์นี้ได้หรือเปล่าแต่ จุดที่ทำให้กลุ่มเลขเนี่ยมันดูแตกต่างมันไม่ใช่แค่ตองมันเป็นเลข9ที่อยู่ฐานการทำงาน พอมีคุณแน่วแน่คือคิดว่าจะทำไงก็ได้ทำ วิธีการทำงานของคุณ เลข9มันจะไปช่วยขยายวิธีการทำงานหรือวิธีการที่คุณได้ไปเจออุปสรรคปัญหาใดๆเนี่ย แม้มันจะไม่ คือคุณจะไปสามารถแก้งานที่หน้างานได้ นึกออกใช่ไหมครับพอมี9ตรงนั้นมันช่วยให้คุณแบบพอไปถึงตัวงานที่แบบเฮ้ยมันเจอปัญหาว่ะทำไงดีวะ คุณจะเอาใจคุณไปผูกกับวิธีการทำงานที่เอ้ยต้องทำให้อย่างหลากหลาย ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันสำเร็จอ่ะ นึกออกใช่ไหมครับต้องทำยังไงก็ได้ให้มันสำเร็จ เพราะคุณเป็นเลข9ในด้านที่ถนัดอ่ะคุณสามารถ คือถ้าตั้งใจแล้วว่าจะทำคุณสามารถเรียนรู้สิ่งที่จะทำณเวลาที่คุณตัดใจไปแล้วได้ ไม่รู้ว่าจะสมมุติว่าอยากจะเรียนโรงเรียนเนี่ยหรืออยากจะเรียนมหาลัยเนี่ยเรียนไปเลย คณะไหนก็ได้ขอเรียนไปก่อนปุ๊บเพราะคุณชอบ คุณอาจจะมีความรู้สึกกับสถาบันนั้นว่าเอ้ยฉันชอบฉันเป็นที่คนจังหวัดนี้ฉันเป็น คนที่ชอบสถาบันมหาลัยแห่งนี้อะไรพวกเนี้ย ต่อให้เป็นคณะไหนฉันก็อยากเรียนมันเป็นในใจฉันมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพอคุณไปเรียนคุณจะตั้งใจมาก แล้วก็คุณจะยอมรับทุกอย่างไม่ว่าจะอะไรมาแบบกระทบกระทั่งคุณก็ไม่สนนะคุณก็หาวิธีการทำเพื่อให้ตัวเองสำเร็จ จากสถาบันนั้นให้ได้จบ อาจจะเป็นโรงเรียนประถมมัธยมอะไรก็ตามนะครับ จบจากสถาบันนั้นได้เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น เนี่ยคนเลข9111จะเป็นประมาณนี้ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ <laughs> ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวประมาณนี้เลยนะครับก็ ลองชั่งใจดูว่าชอบไหมสไตล์นี้แต่สำหรับคุยว่าได้ใจอ่ะ คือเขาจะแบบไม่ใช่แบบว่ามาปุ๊บแล้วแบบลุยแหลกลานอะไรพวกนี้คือเขาพยายามทำให้มันสำเร็จอ่ะ มันจะไม่เหมือนชาวบ้านตรงที่ว่ามันจะไม่เหมือนขาลุยทั่วๆไปถ้าขาลุยทั่วๆไปเนี่ยมันจะแบบ มักจะแบบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันแบบยอมเสียทุกอย่างแต่นี่คือยอมเสียแต่ขอให้สำเร็จได้ไหม ขอให้สิ่งที่ในใจมันสำเร็จได้ไหม ประมาณนั้นขอให้มันได้เพราะฉะนั้นคน99คน9111พูดถึงความพลาดพลั้งหรืออะไรที่มันคุณยอมเหนื่อยช่างมันแต่ขอให้สำเร็จ ถือว่าเป็นเลขที่ เอาตัวรอดได้ มันมีความเอาตัวรอดได้ด้วยใจด้วยซ้ำประมาณนี้นะครับแต่ว่าจุดด้อยที่ผมบอกไปก็คือแน่นอนว่าพอมันมีเรื่องขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเลขนี้มันไม่ได้เด่นเกี่ยวกับคือใจคุณใหญ่จริงแต่มันไม่ได้เด่นเรื่องของพละกำลัง คือคุณสามารถพุ่งไปได้ในระยะแรกๆอ่ะขอให้มันจบเถอะแต่คุณแบบอาจจะไม่ได้สมมุติว่าอย่างมุติอยากจะตั้งใจจบอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปสมมติอยากจะจบสถาบันเนี่ยที่คุณอยากจะตั้งใจเข้าไปเรียนทั้งที่คุณก็ไม่ได้ เก่งอะไรมากมาย คุณอาจจะจบแบบไม่ได้สวยหรูนะแต่คุณจบนะ นึกออกใช่ไหม คุณเป็นคนที่ทำอะไรได้ระยะ คือถ้าจะยืนระยะยาวๆเนี่ยมันจะยากนิดนึงแต่คุณพยายามทำให้มันจบแล้วถ้าจะนับไอ้ความเป็นความระยะยาวก็คือ มันอาจจะไม่ได้เด่นดังในสิ่งนั้น มันอาจจะเหมือนผู้อะ มาสอบได้แล้วผู้แล้วก็หายไปตามก็เป็นคนธรรมดาในระดับหนึ่ง หายไปตั้งใจหายไปแต่ถ้าคุณไม่ได้สนใจคนภายนอกนะ ไม่ได้คนถ้าคุณไม่ได้สนใจคนภายนอกคุณสนใจตัวคุณเอง ว่าโอ้ไม่เป็นไร ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังแต่ขอตั้งใจว่าจะหยุดจบสถาบันนี้ให้ได้ก็ไม่เป็นไรจะจบเท่าไหร่เกรดเท่าไหร่ก็ภาพไม่สนไม่เอา ขอให้มันจบก็พอ มีความมั่นใจว่าต้องทำให้ได้ นะครับคุณเห็นคนเลขหนึ่งก็ต้องเอาชนะคือคนเลขนี้ถ้าคุณปรับมุมมองของตัวเองบอกว่าชนะใจตัวเอง ไม่ได้ชนะคนอื่น นั่นคือเลขนี้ตอบโจทย์คุณ แต่ถ้าคุณอยากชนะคนอื่นไปด้วยเนี่ยมันเหมือนคุณต้องแบกแต่ว่าเลขมันกำลังมันไม่ถึงอะ ต่อให้มันมีก้าวในวิธีการทำงานก็ตามแต่กำลังอะไรของคุณอะแรงผลักคุณจะมีแค่ว่า เหมือนคุณเห็นเวลาน้ำท่วมแล้วต้นไม้มันปักอยู่มาคุณเป็นประมาณนั้นอะ คุณไม่สามารถสู้แรงเยอะๆได้แต่คุณก็อยู่ได้อะ คุณพยายามอะ <laughs> อยู่แต่มันไม่สวยไงมันไม่สวยแต่อย่างน้อยๆคือคุณก็ยังอยู่หลังน้ำมันลดไปแล้วผ่านไปแล้วกำลังมันเยอะไปแล้ว คือกำลังน้ำก็อุปสรรคต่างๆมันผ่านมาแล้วคุณก็ยังอยู่ได้ประมาณนั้นคุณเป็นคนประมาณนั้นถามว่าอดทนก็อดทนในสิ่งที่คุณเป็นแต่มันไม่ได้แบบถ้าเกิดว่าเป็นเลข8เลข7หรืออะไรพวกเนี้ยคือไปสร้างเขื่อนขึ้นมากั้นเลยน้ำมันต้องไปทางอื่นเว้ย เนี่ยฉันจะมีกำลังดันไหมหรือไม่คุณก็จะแบบว่า ทำต่างๆมากั้นตัวคุณเองอันนี้แต่เลขหนึ่งคุณมีกำลังเท่านั้นอ่ะมันมาแต่ฉันจะเอาตรงนี้ฉันอยู่ได้เขาบอกอาการจะประมาณนี้ อาการจะประมาณนี้ครับถ้าไม่ได้สนคนอื่นนะโอเคแต่ถ้าสนคนอื่นด้วยก็หนักหน่อยก็เหนื่อยหน่อยครับโอเคนี่คือ4ตัวท้ายนะครับส่วนด้านหน้า เลขนี้ค่อนข้างจะมั่น บุคลิกนะมั่นมากเลย มั่นแบบ ไม่ค่อยสนโลกด้วย แต่งตัวก็ไม่ได้ค่อยคือแต่ข้อดีคือเขาจะแต่งยังไงเขาจะแต่งกันตลอด ผมนึกภาพหนังสมัยที่ผมเด็กๆนะเรื่องMen in Black อ่ะ คุณจะแต่งชุดนั้นตลอดคือเปิดไปตู้ไหนก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีดำตลอด <laughs> ไม่มีสีอื่นก็จะใส่ชุดนั้นไปตลอดประมาณนั้นอ่ะคนคุณเป็นแต่งตัวสไตล์แบบนั้นอ่ะ ไม่เปลี่ยนยังไงก็อย่างนั้นตั้งแต่เด็กจนโตมันก็เลยอาจจะดูขาดเสน่ห์ในเรื่องของบุคลิกภายนอกนิดนึง แต่บุคลิกที่มันทำให้ดูแบบดูคนเข้าหายากคือคุณมั่นมากทั้งหน้าตาทั้งท่าทางคุณแบบ ดูหยิ่งทะนง แต่ไม่ได้หยิ่งทะนงแบบจองหองอะไรคือไม่ได้แสดง power อะไรขนาดนั้นนะแต่คุณจะลักษณะแบบมั่นใจตัวเองอะ หน้าตายังไงก็อย่างนั้นอะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยสนว่าคนจะสนหรือเปล่า แล้วก็ถึงเพราะไอ้เพราะสไตล์แบบนี้มันทำให้คุณดูต่างจากคนอื่น ทำให้คุณดูมั่นใจแบบต่างๆไม่ได้แบบดูจนแบบไม่ได้ชอบโชว์ตัวแต่ฉันก็ต้องดู ฉันก็เป็นหนึ่งอะในนั้นที่ความเป็นตัวฉันเองก็จะเป็นแบบนี้ ทำให้คุณดูแตกต่าง มันกลายเป็นโดดเด่นในลักษณะที่มันไม่เหมือนใครดี ผมชอบนะสไตล์บุคลิกแบบนี้ผมว่า มั่นใจในที่ตัวเองเป็นนะแต่ขอให้มันมั่นใจมันถูกกาลเทศะหน่อยละกันคือเลขมันบอกแค่ถามว่าเป็นแนวทางมั่นใจแต่คุณจะถูกกาลเทศะหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่ตัวคุณเองนะว่าวิธีการแต่งตัวมันจะดูแบบ มันจะดูเวอร์ไปหรือเปล่าแต่คุณไม่เวอร์หรอกเลขขนาดนี้แต่งตัวก็ไม่เวอร์หรอกแค่ไม่ได้สนใครแค่นั้นเองนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินนะครับถ้าคุณปักหมุดว่าคุณอยากได้เท่าไหร่คุณจะได้เท่านั้น คุณถ้าตั้งใจไงจะได้เท่านั้นนะครับแต่คุณไม่ได้เป็นคนทะเยอทะยานที่จะมาหาให้มันมากมายเพราะว่าเลขการเงินคุณก็ไม่ได้เด่น นะครับก็ ถ้าวิธีการหาเงินนะเต็ม10ให้สัก7ละกัน6ถึง7นะครับไม่ได้เก่ง ส่วนการบริหารจัดการก็คือมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่า คุณจะใช้จ่ายเฉพาะที่คุณอยากใช้ คุณจะไม่ใช้อะไรที่มันดูแบบคุณจะไม่หลงไปกับ อะไรของที่มันอยากได้แบบคล้ายๆกับของอะไรมานะเขาคงเป็นคนประมาณว่า มันไม่ได้จำเป็นสำหรับคนตัวเองผมก็จะไม่ใช้ก็เหมือนกับแบบ การบริหารจัดการของคุณก็คือ ไม่ใช้คือไม่ใช้เลยมันก็ดีขึ้นมาผมว่าการจัดการเรื่องของการเงินผมให้สัก เต็ม10ให้สัก8ถึง9เลยนะครับ ผมถือว่าเขาไม่ค่อยใช้ไง นะครับภาพรวมก็ให้สัก7นะสำหรับเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่องความรักโอ้โหอันนี้ยิ่งจากบุคลิกนะแล้วก็มารวมกับ อะไรอะ บุคลิกแล้วมารวมกับไอ แนวคิดของเขาอะที่มันจะต้องอย่างนี้อันนี้ปล่อยให้เขาเลือกไปแล้วกัน <laughs> นำแน่ๆไม่ตามใคร ใครจีบใครมาจีบนี่แทบไม่สนเลย ส่วนถ้าตัวเองจะเอาใครก็คือจะปักหมุดอย่างเดียวต้องได้ไม่ได้ก็ไม่เอาคนเนี้ยถ้าไม่ได้ก็ยอมเป็นโสดอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลย <laughs> แต่ถ้าชอบใครก็คือชอบปักฝังหัวฝังใจ รักปักใจอะไรประมาณนั้นก็ยากนิดนึงครับความรักอาจจะดูไม่ ไม่สวยหรูแต่ก็มีความมุ่งมั่นถ้าได้คู่จริงๆนะถ้าได้เจอคู่เจออะไรนี่ก็จบแต่ถ้าไม่ได้นะก็โอเคต้องเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ ฝังใจในเรื่องของความรักอยู่พอสมควรนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมด น่าจะครบรอบด้านสำหรับเลขที่ขอมาในวันนี้นะครับผมน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยกันนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับขอให้โชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ